Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีเมษในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เราไปดูกันนะคะว่าส่งท้ายปีนี้นะคะ เรื่องราวชาวเมษจะเป็นอย่างไร The Hierophant King of Wands Five of Pentacles Ten of Cups และ The Magician นะคะ เป็น energy ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะคะสำหรับชาวเมษนะ ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเคยมีในเรื่องราวของความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักมาก็ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือน อ้างว้าง ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวโหยหาอะไรอาวรณ์ต่างๆนะ แต่ว่าในตอนนี้คุณมี energy ของคนที่มีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ด้วย ความที่คุณน่ะนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ คุณค่อนข้างที่จะมี energy ที่เปลี่ยนนะคะ มี energy ที่พลิกไปนะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากคนที่เคยผิดหวังเสียใจอ้างว้าง แต่เหมือนคุณไปเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ มีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาต่างๆ ทำให้ energy คุณเนี่ยกลายเป็นสิบถ้วยนะคะ คุณจะได้พบกับความสำเร็จ นะคะ ความสุขหลายๆอย่าง รวมทั้งความรักด้วยนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ที่จะทำให้คุณนะคะ ได้สมหวังในหลายๆเรื่องนะคะ ในช่วงนี้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ ที่มีความสำเร็จก็อาจจะเป็นเรื่องการงานด้วยนะคะ ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของ คุณไปเพิ่มเติมนะคะ ทักษะวิชาความรู้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตอนนี้นะคะ เป็นคนที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นหลายๆอย่างนะคะ ทั้งความรู้ความสามารถด้วยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้รับมันก็เลยค่อนข้างจะ perfect เลยนะคะ สิบถ้วย แล้วก็ The Magician คุณก็เลยมีเสน่ห์เกินต้านนั่นเองนะคะ ชาวเมษที่จะทำให้มีใครๆหลายๆคนอยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ อยากจะพยายามกับคุณ มากมายเลยนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือใน energy ของชาวเมษ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับชาวเมษนะคะ เขาคือใคร Queen of Pentacles นะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร เดทพิจิก The Lovers เมถุน Eight of Wands และ King of Pentacles นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามีความเป็น energy ที่ เป็นคู่กับคุณนะคะ เห็นไหมนี่ก็คือราชาถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะ สองคนนี้เนี่ยถ้าได้คู่กันเนี่ยถือว่าจะประสบความสำเร็จนะคะในชีวิต ความมั่นคงเป็นอย่างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การงานการเงินที่จะเอื้อนะคะ แล้วก็แบบเหมือนมีความ ความคิดที่มั่นคงแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีเคยผ่านเรื่องราวนะคะ ความรักที่ มีการจบลงนะคะ มีการจบลงแล้วก็ เขาก็จะได้เจอกับใครบางคนนะคะ ที่จะเป็นคู่รักคู่แท้นะคะ ที่แบบเหมือนกับว่า เป็นคู่พรหมลิขิตที่ถูกส่งลงมานะซึ่งมันก็รวดเร็วเกินกว่าที่เขาคาดคิดเลยทีเดียวนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีการแบบติดต่อสื่อสารการพูดคุยกันนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นนะ ซึ่งณที่นี้เนี่ยเราก็ รู้แล้วแหละนะคะ ก็มี energy ของ เขาคนนั้นกับชาวเมษนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ ใครคนหนึ่งต่อไปนะ เราไปดู ข้อความในใจ จากเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร I left you before you could leave me ฉันเป็นฝ่ายเดินไปจากเธอ ก่อนที่เธอจะเดินไปจากฉัน คือ อ่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีอีโก้นะ ถ้ารู้ว่าใครที่จะแบบ เออเป็นฝ่ายที่จะเดินจากไป หรือมีการพูดจาประมาณว่า <coughs> ฉันจะไปแล้วนะ ฉันเราเลิกกันนะอะไรเงี้ย เขาจะเป็นคนที่จะต้องเดินออกไปก่อน ทันทีเลยทีเดียว I realize that no one loves me like you do เขาเนี่ยจะมีการรู้นะคะ เป็นอย่างดีเลยว่าไม่มีใครรักเขามากเท่าคุณอีกแล้ว Silence is better than lie บางทีเขาก็มีความเงียบนะคะ ถ้าเขาเงียบเนี่ย ไม่ได้ตอบคำถามอะไร นั่นหมายถึงว่าความเงียบมันดีกว่าการที่เขาจะต้องมานั่งพูดจาโกหกบางอย่างด้วยนะ I feel so overwhelmed right now. Please just leave me alone. อ่า บางครั้งที่เขาแบบต้องการที่จะอยู่นิ่งเงียบคนเดียวเนี่ย มันเหมือนเขามีความปัญหาบางอย่าง มีความรู้สึกมันเอ่อท้นบางอย่างนะคะ Hold me hold me tight, don't ever let me go. อ่าเขาบอกว่ากอดเขาไว้ให้แน่น ๆ นะคะ อย่าปล่อยเขาไป นี่ก็คือ ข้อความในใจของเขา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ความลับ ที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคืออะไร I look for you everywhere ตอนนี้นะคะ เขามองหาคุณในทุกที่เลย หรืออาจจะสืบส่องเรื่องราวของคุณก็ได้ I replay our conversation over and over เขาอะ เข้าไปอ่านข้อความเก่าๆนะคะ ที่เคยส่ง ระหว่างคุณกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก I'm so attracted to you คุณและเขามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะ I'm grateful for the spiritual lesson ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาได้เรียนรู้บทเรียนอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วล่ะ I knew exactly what I was doing แล้วเขาก็รู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรลงไป เอาละนี่ก็คือ ความลับ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้นั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูเส้นทางแห่งความรักกันว่าในเส้นทางนี้เขาเป็น ชาวเมษเนี่ยนะคะต้องผ่านอะไรมาบ้าง sudden event อาจจะต้องผ่านเหตุการณ์ที่รู้สึกว่า อ่ามันเกิดขึ้นกะทันหันไม่ทันตั้งตัวเหตุการณ์ช็อกๆเหมือนสายฟ้าฟาดลงมานะ unconditional love travel memory money matter นะคะแล้วก็ take a risk คือในเส้นทางนี้มันก็อาจจะ มีหลาย ๆ เรื่องราวเข้ามาเหมือนกันนะคะ ที่จะต้องเอ่อฝ่าฟันต่อไปนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะต้องแบบเออรู้จักการที่จะ มองความรักนะคะ ให้เป็น unconditional love ก็คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่คาดหวังต่อกันมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ ไม่คาดหวังก็คืออาจจะแบบเหมือนกับว่า ก็ปล่อยให้ เราเราเขานะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในจุดที่จะไม่ไม่ล้ำเส้นไม่เกินเลยกันจนเกินไปอะไรแบบนั้น travel memory นะคะ ในเส้นทางนี้น่าจะต้องมีการเดินทางนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะ หรือว่ามีความทรงจำเก่าๆที่เกี่ยวกับการเดินทางการวางแผนการเดินทางด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องต่อสู้กับ เรื่องราวของการเงินด้วยนะคะ การเงินที่อาจจะมีเข้ามาที่จะต้องทำให้ต้องนะคะฝ่าฟันไป take a risk แล้วก็มันมีความเสี่ยงบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะ ลองนึกดูนะคะว่าคุณมีความเสี่ยงอะไรตรงนี้นะ ลองเขียนมาได้นะ ต่อไปนะคะ เราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวเมษ ความสัมพันธ์นี้มีลักษณะแบบนี้ A kiss to remember คนในอดีตชาติ Happy ever after past life relationship เนี่ยชัดเลยนะคะ เป็นคนในอดีตหรือคนในอดีตชาติก็แล้วแต่นะคะ ลักษณะมันเหมือนยากที่จะสมหวังนะ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรเยอะใช่ไหมมันดูเหมือนยากจะสมหวังหรือว่าเคมีมันดูลดน้อยลง แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเนี่ยคนที่แบบ มักจะใช้นะคะความ aggressive แต่เป็นความ aggressive ที่ไม่ใช่แบบความรุนแรงอะ่ะ อาจจะใช้เรื่องของความกดดันเข้ามาแทนนะคะ อย่างเช่นโอใช้ความนิ่งเงียบ การ การอ่า ประชดประชันอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแบบเหมือนกับ กดดันอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนั้นเนาะ เป็นลักษณะของคนในอดีตที่คุณเคยรู้จักนะคะ หรือย้อนไปจนถึงอดีตชาติเลย คุณจะมีความรู้สึกแปลกๆว่าเออ เราเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า มีความรู้สึกคุ้นเคยนะคะ ในที่สุดเนี่ยจะมีในเรื่องของการที่จะ ถึงจะมีการแยกย้ายจบกันไปอะไรเงี้ย ไม่พูดคุยกันก็ตามนะ ในท้ายที่สุดอะก็จะมาลงเอยอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนเทพนิยายที่แบบ ลงท้ายด้วยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปอะไรแบบนั้น ต่อไปนะคะเราจะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำ กับชาวเมษว่าอย่างไร Sub Angel นะคะ Finance Finances and Career นะ อยากให้ไปจัดการเรื่องการเงินที่มีปัญหาอันนั้นก่อนนะคะ การเงินการงานอะไรเงี้ยนะ Soulmate Reconciliation การย้อนกลับมานะคะของ Soulmate อีกครั้งหนึ่ง หรือการกลับเข้ามาในชีวิต นะคะอืม คืออย่างนี้นะในการคำว่า reconciliation ในการกลับเข้ามาเนี่ยมันหมายถึงถ้าในชาตินี้เนี่ยคุณเป็นเนื้อคู่กันอะก็จะได้กลับเข้าวนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งถึงแม้จะมีการเลิกรากันไปห่างหายกันไปโกรธกันไม่พูดกันนะเป็นช่วงเวลาของการคืนดีนะคะแต่ถ้าคุณเอ่อไม่ไม่อาจจะเป็นเรื่องของ soulmate คนในอดีตชาติที่ย้อน คืนเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งในชาติภพนี้นั่นเอง It is safe for you to love นะคะ เมื่อแน่ใจแล้วว่าเป็นความรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณให้ express your love ได้เลยนะคะ ก็คือแสดงความรักออกไปนะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่แบบ ไม่แสดงออกแล้วก็แบบเหมือนกับ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกน้อยใจนะ รู้สึกว่าเอ๊ะเขารักเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู ข้อคิด สำหรับ ชาวเมษเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ Just let it go ช่วงนี้นะคะ อะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไปก่อน You're on the right path รู้สึกว่าคุณจะมาในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะ Don't blame anyone แล้วก็อย่าโทษ คนอื่นนะคะ อย่าโทษใครใดๆเนาะทุกอย่างมันก็คงต้องมีที่มาที่ไปแหละ Deal with your fear นะคะ แล้วก็ deal กับความกลัวของตัวเอง มีสิ่งหนึ่งที่เป็นกุญแจก็คือ forgiveness is the freedom นะคะ จงให้อภัย เพราะการให้อภัยเนี่ยก็เหมือนการปลดปล่อยตัวเอง นะคะ ให้เป็นอิสระจากความทุกข์ด้วยนั่นเองนะ เอาละนี่ก็คือทั้งหมดของชาวเมษนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว ในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเอง หรือสมัครเรียนนะคะ เรามีคอร์ส สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะ ทำในเรื่องของสร้างรายได้เสริมนะคะ หรือว่าจะรับดูดวงส่วนตัวดูดวงให้ตัวเองก็ได้เช่นกัน เรามีคอร์สแบบเรียนออนไลน์นะคะ ในกลุ่มปิด หรือว่าจะอยากเรียนแบบเจอตัวตัวต่อตัวนะคะ เป็นตัวต่อตัวหรือว่ากลุ่มย่อยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะ ดึงดูดความรักที่ดี ดึงดูดคนที่ดี หรือดึงดูดคนคนนั้นที่คุณต้องการนะ ให้เขามาปรากฏตัวอยู่ ตรงหน้าคุณได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเอง เอาละและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ ส่งท้ายปีเก่านี้ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ